เข้ามา
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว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 
เรียบร้อยมึงไอสัตว์มานี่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 
ออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมาเราออกซ้ายมา
ออกซ้าย
สวยสวยออกซ้ายมาเติมออกซ้ายมาครับเติมออกซ้ายมาแต่เราอยู่ซ้ายอ่ะ skill ลงไปนะ warp skill ลงไปนะ warp ด้วย
มีป้าแดงอยู่ข้างบน
เร็ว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 
ปลดคูแล้วปลดคูแล้ว
เยอะเลยมาพี่
แล้วโยกขวามานะตั้งแลนมันตั้งแลนแล้วมันตั้งแลนรอเรามันตั้งแลนรอเรา
มานี่มาลงตรงแลนตรงแลนก่อน
อย่าดูอยู่บนแลนอยู่บนแลนตั้งแลนรอเรานะ
มา หมดยังมาหมดยัง
มาให้หมดมาให้หมดเราจะเล่นกับอินดี้แล้วเร็วไหนมาค้ำกูมาค้ำมาให้หมด มาให้หมดมาให้หมดเฮ้ยมาแล้ว
ไป skill ไป skill ไป
skill ไป skill ไปเรียบร้อยสัตว์
โบไปโบไปนั่นแหละเออฆ่าฆ่าในกลุ่มฆ่าในกลุ่ม
ในดงในดง
ฆ่าก่อนไหนในกลุ่มไหนในกลุ่มเห็นไหมฆ่ามันดิ เออ skill ไป skill ไป skill
ไป skill ไปหมดแล้ว
เดินขึ้นมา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  ค่ายหมดค่ายหมด
อ่อนว่ะอ่อนว่ะ
เออค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมดนั่นแหละปั๊มหน่อยจ่าปั๊มหน่อยจ่าปั๊มหน่อยจ่า
มีโค้งไหม
ค่ายหมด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 เออเดินขึ้นมาหลังเดินขึ้นมาหลังเดินขึ้นมาตรงนี้มาตรงแรงมาตรงแรงเดินมาตรงแรงดิเดินมาตรงแรงเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาตรงแรงเดินขึ้นมาตรงแรง เร็วเร็วเร็วต่อยมันต่อยมันเออต่อยมันนั่นแหละเออ
เฮ้ยปัดผมหน่อยปัดผมหน่อยปัดผมหน่อย
มามามาตรงแรงมาตรงแรง
เกียร์ไหวหมด
มันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
ถอยมาเลยถอยมาตรงแรงถอยมาตรงแรงเข้ามา
เข้ามาให้มันเข้ามาไอ้สัตว์
มาหลังอีกมาหลังเออมาให้มันเข้ามา
ขอเอบีหน่อยขอเอบีหน่อยไม่มา
มันอยู่หน้าบ้านเอบีด้วยพี่เอบี
เรียบร้อย
เก่งแต่ปากไหนเข้ามาไหนเข้ามาครับ
เอางี้เอางี้ว่ะ
คนไหนเข้ามาอย่าไป
วิ่งเลยวิ่งหิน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 มาวิ่งหินมา
ฝึกระบบ
มามามา
เอามันจะเอามันจะเอามัน
ไม่เอาก่อนมาลงก่อนมามามา
จะเอามัน
อาเซีย
มามามาแลนส่งมาแลนส่งมาแลนส่งไหนมา
มาเดินมาเดินมาเดินมา
สวยจัดมันเฮ้ยกูว่าแล้วมันเข้าตอก
มาไหมเดินสามสองหนึ่งวิ่งใส่วิ่งใส่มันวิ่งใส่มัน
ใส่มันวิ่งใส่มัน
ใส่มันเลยวิ่งใส่มันเลย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
วิ่งไปต่อยต่อยไหนในกลุ่มด้วยเออไหนหน้ากลุ่มเราอะฆ่ามันด้วย
เฮ้ยปัดด้วยช่วยกันปัดด้วย
ไม่มีบากิมันตันยาก
บากีเราไปไหนบากีเราไปไหน
ไม่มีบากิมัน
บากีฆ่าก่อนดิฆ่ามันก่อนเออฆ่ามันก่อน
วาร์ปหาย
วาร์ปด้วยวาร์ปด้วย
ครับ วาร์ปวาร์ป
วาร์ปด้วยวาร์ปด้วย
ขายหมดขายหมด
บากิบากิหายจ้ะ
กีไปไหนแล้ว
วาร์ปอยู่บ้าน
ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนตายตายตายเฮ้ยไปกี่หายอ่ะ
บีวิ่งให้หมดบีวิ่งให้หมดบีวิ่งบีวิ่งบีวิ่งเข้ามา
ทำไมอ่ะ
มีแดนตั้งห้องบอก
skill ขึ้นไป skill ขึ้นไป skill ขึ้นไป
ดูดิซี่ดีๆนะ skill ไปการมัน
สามสองหนึ่งนายวิ่งนายวิ่งนายวิ่ง
วิ่งนายวิ่ง
ค่ายหมดค่ายหมดเออ
ติดฟอสได้ไงวะ แตกแล้วเนี่ยโอ้กูแตกนี่หว่า
skill skill ไปฆ่าฆ่านะในทางหน้าเออนั่นแหละทับไปให้หมดทับไปให้หมด สวยสวย
เรียบร้อย
ไอ้ปักจะแลนปักจะแลนที่จังเดียว จะแลนเองฆ่าหมดฆ่าหมด เออน่ะฆ่าหมดให้กลุ่มด้วยฆ่าหมดฆ่ามันฆ่ามันคนนึง
มาฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
skill ขึ้นมา skill ขึ้นมา
ไอ้เย็ด
เดินเดินเดิน
มา ล่อมันล่อมันอีกล่อมันอีก
skill มา skill มา ตรงเลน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 ออกขวามาออกขวามาออกขวามา
เบสเซกหน่อยเบสเซกหน่อย
ค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมดออกขวามาออกออกขวามาเออฆ่ามันฆ่ามัน
สวยสวย
skill ขึ้นไป skill ขึ้นไปกัดไปด้วยกัดไปด้วย
กักอย่างเดียวกักไปเลยกักไปเลย
ในกลุ่มในกลุ่มเห็นไหมในกลุ่มมาฆ่ามันดิเออ มาหมดจ้างไหนแล้วมาหมดจ้างไหนในกลุ่มไหนในกลุ่มเห็นไหมฆ่ามันฆ่ามันคนนึง
มาตรงแลนเรามาตรงแลนเรามา
มันยืนอยู่คนนึงเห็นไหมฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันเดี๋ยวปิด
เดี๋ยวมันเอาพ่อมาแล้วเร็วสามสองหนึ่งเดิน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 ขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไอ้ดิซี่หน่อย
เดินมาเดินมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาอีกเดินมาเออไล่ไปไล่ไปหมด
ไล่มันไปไล่มัน
ไล่มาไล่มาเดินมาหลังเดินหลังเดินไป skill ไป
มา แม่งมามึงมา
ค่ายหมดค่ายหมดเออนั่นน่ะ
เออ
มาเดินมาเดินไปไล่ไปเลยไล่มาไล่มาขึ้นมาขึ้นมาค่ายหมดอย่ามันพี่วิ่ง
เออ
อ่านี่มีแค่นี้เหรอจะเป็น
มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เหรอ
กดยางกดยาง
ตีหินแม่งเลย
ไปไป
ตีหินโชว์แม่งเลยไปไหลหินเลย
ไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้า
ไหลเลยไหลเลยไหลเลยวิสาดน้อยเข้าดงวิสาดเลย
แหลแล้วแหลแล้วมาเข้ามาแล้ว
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมันจะตีหินเข้าไปตีหิน
เดิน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 คาคาทวับคาทวับเดินคาทวับแล้วเดิน
เข้าดงวิสาดเข้าดงวิสาด
น่าตอนเคิร์ดหมดแล้วเดินเดินมาเดินมาเดินมา
มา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 เข้าไปเข้าไป
ยกแลนนวับด้วย
ไปที่หินไอ้
นุมาเดินมาเดินมานวับเดินมาเดินไปหินเลยไหลไปหินไปไปไป
คนตีหินไวๆเดินหินเลยครับ
มาเร็ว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 ปิดปากีก่อนปิดปากีก่อนใครว่าจ่าปั๊มด้วยจ่า
ใครอยู่หน้าบ้านชวนกิวผมหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเรา
ไกลไกลมาต่อยคนหน้าบ้านเลยหน่อยก็ได้ไม่ให้
ใครไม่ออนเตะเลยคุณพอด
ผมเตะออกไปหลายนั่นนั่นแล้ว
พี่บ่าวเตะเตะนะพี่พี่บ่าว
เตะเมมโมรี่แอดอะของไอ
โอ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 หอยโอเตะเลยสวยสวยไนท์ลุมโบเลยไนท์ลุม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 ตีเลยแตกแล้วแตกแล้ว มาเยอะมาก เยอะมากมาก เยอะถึงเยอะมากมาก บอกแผนสำรองว่าเลยลี่
สวยสวยปิ้นต่อยไหมปิ้นต่อยพื้นไปกูดิดนึงไหม
เสกเสกเก้าเก้ารอเข้าแล้วนะเสก มันมันชนแก้วกันแล้วนะ
พี่อยู่ตรงไหนกันครับ
คอนขวาครับมันเข้าแล้วนะมาเริ่มเข้าไปดูแล้วนะ เยอะมากผมบอกเลยเยอะมาก โอ้โหมาสอง ครับสองกิวเลยครับมาสองกิวเลย
skill ไว้ skill ไว้ครับ
มาสองกิวทับซ้อนตัวหนึ่งเอาแล้วครับหนึ่งหนึ่งโอ้โหไอกิวเหลืองๆนั่นน่ะ ยูบียูบีจัดมันหน่อยดิ ให้มันหลุดเหมือนรอบที่แล้วล่ะอย่าเมออย่าเมอ เข้าแล้ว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  เข้าแล้วเข้าแล้ว
ดิดแล้วดิดแล้วดิดไปแล้วนะ
โบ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 
ไม่ไหนเรา
โบไปโบไปโบไปใส่ลอยอยู่
ไปโบไปกักด้วยกักด้วยกักด้วย
แม่งเข้ามาเพียบเลยเร็ว
ตายกันไหวกันไหวตายเติม
กันไหวกันไหวกันไหวกักด้วยกักเลเวลสิบหน่อยดิ
สวยสวยสวย
เปลี่ยนมากักเลเวลสิบที่มันใส่เสื้อไฟมามันใส่เสื้อไฟมากักหน่อย
สวยนั่นแหละเออฆ่ามาหมดฆ่ามาหมดฆ่ามาหมด
สวยนั่นไงกูว่าแล้วมันใส่เสื้อไฟมามันใส่เสื้อไฟมา
ในดงในดง
ในดงไว้หลุดได้ไงเร็วๆฆ่ามันฆ่ามัน
ในกลุ่มในกลุ่ม
วิยาตะเลิดครับวิยาตะเลิดวิยาตะเลิด ยืนนะยืน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามาหน้าบ้านเลยเข้ามาเติมหน้าบ้านเลย
เวลาเวลามันหลุดในกลุ่มนะอย่าเดินหนีนะปั๊มสู้ไปครับ
เออ
ให้มันรู้ว่าเรายืนได้ครับแต่ถ้าเรายิ่งหนีเราจะ
พี่ดีดิสผมทำไม
จ่าจ่าจ่า
ไม่ดิสไม่ดิสไม่โดน
โดนดิหายหมดเลยเนี่ย
โอ้โหมึงมาดูคลิปวอล
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเถียงกัน
หลิวหนี
จอนี่ขาวโพลนเลยเนี่ย
มัน มันใส่เสื้อไฟมาครับกักหน่อยกักเวลสิบหน่อย
ผมกักติดครับพี่
โอเคโอเคโอเค
จ่าจ่ากัดหน้าโซนด้วยจ่ากัดหน้าโซนโซนวีไว้อ่ะ
ให้ขอบมันถึง
ตกใจหมดใครไว้
โบไปโบไปในกลุ่มในกลุ่มเห็นไหมคนนึงอ่ะในกลุ่มอ่ะข้ามมาในกลุ่มเออ
มาอยู่มันเติมเรื่อยๆมันเติมเรื่อยๆ
กี่หายกี่หายกดบากีกดบากีบากีอยู่ไหน
บากีบากี
เอ็มเอ็มเอ็มบากีเอ็มเต้นเต้นเต้น
ขุดด้วยนะในกลุ่มขุดด้วย
เอ็มเอ็ม
ดำ
บากี
สวยสวย
คุณแอม
มันอยู่แพ็คไว้แพ็คไว้แพ็คไว้
แล้ว
สุดแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมาขึ้นบันไดมาถอยขึ้นบันไดมาถอยขึ้นบันไดมา
โอ้โหบากีหายเอาไม่อยู่ว่ะ
อ่ะ skill ไว้ skill ลงไปก่อน skill ลงไปข้างล่างก่อน skill ลงไปข้างล่าง skill
ใครตายใครตายกดธงเข้าไปเลยใครตายกดธง
ใครตายกดธงไปแพ็คสามเลย
โอ้อาวุธพังหมดเลย
โอ้ยบากีหายเว้ย
บีวิงบีวิงขั้นหนึ่งบีวิงขั้นหนึ่งบีวิงกลับไปหมดกลับไปหมดไปแพ็คสามไปแพ็คสาม